听众朋友们大家好สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วในเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ Podcast ค่ะเหล่าซือได้พูดถึงอาหารขึ้นชื่อของมณฑลยูนนานหรือว่าหยุนหนานเฉิงที่มีเสิร์ฟในรถไฟความเร็วสูงจากมณฑลหยุนหนานไปที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวไปเมื่อตอนที่แล้วนะคะ เป็นอาหารจานเส้นที่เรียกว่ากั้วเฉียวหมี่เซี่ยน ถ้าแปลตามตัวอักษรนะคะคำว่ากั้วเฉียวหมายถึงข้ามสะพาน ส่วนหมี่เซี่ยนก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวหมี่เซี่ยนนั่นเองค่ะ กั้วเฉียวหมี่เซี่ยนก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพาน ทำไมต้องข้ามสะพานนะคะ เดี๋ยวเราสื่อจะเล่าให้ฟังค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะมีให้รับประทานได้ทั่วๆไปในประเทศจีนเลยค่ะ ที่ปักกิ่งก็มีให้รับประทานได้ตามฟู้ดคอร์ทหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะรับประทานรสชาติดั้งเดิมหรือว่า正宗ของเมนูนี้นะคะ ก็จะต้องไปที่เมืองอะไรทราบไหมคะ เป็นเมืองที่อยู่ในมณฑลยูนนานค่ะ ไม่ใช่เมืองคุนหมิง ไม่ใช่ผูเอ๋อหรือว่า12ปันนาซีชวงปันนานะคะ กั้วเฉียวหมี่เซี่ยนมีต้นกำเนิดมาจากเมืองเหมิงจื้อค่ะ เป็นเมืองเอกของเมืองปกครองตนเองชนชาติฮาหนีและชนชาติอีหงเหอ อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลยูนนานค่ะ คนจีนเขาจะพูดว่าเหมิงจื้อ是中国过桥米线之乡เหมิงจื้อ是中国过桥米线之乡เมืองเหมิงจื้อก็คือบ้านเกิดของกั้วเฉียวหมี่เซี่ยนของจีนค่ะ ก่อนเราซื้อจะพาไปลิ้มรสกั้วเฉียวหมี่เซี่ยนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานนะคะ เราซื้อขอเล่าตำนานที่มาของชื่อเมนูก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานนี้ให้ฟังค่ะ ทำไมต้องข้ามสะพานด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องเล่าหลายเรื่องด้วยกันค่ะ เราซื้อขอหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ณ เมืองเหมิงจื้อ มีทะเลสาบแห่งหนึ่งชื่อว่าทะเลสาบหนานหู กลางทะเลสาบแห่งนี้มีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง บนเกาะไม่ใช่มีเพียงศาลาหรือว่าอาคารต่างๆเท่านั้น ยังมีต้นไผ่ขึ้นหนาแน่น ต้นไม้โบราณสูงตระหง่าน ทิวทัศน์งดงามยิ่ง อากาศบนเกาะแห่งนี้ก็บริสุทธิ์สดชื่นมากๆ เป็นสถานที่ที่นักปราชญ์มักจะไปท่องบทกวี หรือว่าอ่านตำรากัน ว่ากันว่ามีนักปราชญ์ผู้หนึ่งไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบจอหงวนบนเกาะแห่งนี้เป็นประจำทุกๆวัน ก๋วยเตี๋ยวหมี่เซี่ยน ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นั่น ที่ภรรยาของนักปราชญ์ผู้นี้จัดเตรียมไปให้เพื่อรับประทานบนเกาะนั้น มักจะเย็นชืด ทำให้นักปราชญ์ผู้นี้ไม่เจริญอาหาร ร่างกายผ่ายผอมลง โดยเหตุนี้ภรรยาของเขาจึงเป็นห่วงเขายิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่งภรรยาได้ไก่ตัวเมียมาตัวหนึ่ง จึงนำมาต้มเป็นน้ำซุป โดยใช้หม้อดิน แล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวหมี่เซียน เนื้อสัตว์แล้วก็ผักต่างๆลงไป เมื่อส่งไปถึงที่เกาะกลางทะเลสาบหนานหู ปรากฏว่าหมี่เซียนชามนี้ยังร้อนระอุ เนื่องจากไขมันในซุปไก่ที่เคลือบอยู่ด้านบน ช่วยเก็บความร้อนได้ดีมาก ทำให้นักปราชญ์ผู้นี้เจริญอาหาร รับประทานอย่างอร็ดอร่อย มีแรงอ่านหนังสือ จนสามารถสอบจอหงวนได้ในที่สุด เนื่องจากว่าภรรยาต้องเดินข้ามสะพานเพื่อไปส่งหมี่เซียนที่ปรุงแบบนี้ จึงได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพาน หรือว่าก๋วยเตี๋ยวกั้วเฉียวหมี่เซียนนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องเล่าของที่มาชื่ออาหารดังแห่งมณฑลยูนนานจานนี้นะคะ เดี๋ยวเราซือจะเล่าให้ฟังถึงส่วนประกอบในกั้วเฉียวหมี่เซียน และก็รสชาติของมันค่ะ มาฟังไปพร้อมๆกับเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับอาหารกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกั้วเฉียวหมี่เซียนแบบเดิมแท้ จะเสิร์ฟมาแบบแยกซุปกับเส้นแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ซึ่งมีมากมายเป็นสิบๆอย่างเลยนะคะ ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ดิบที่หั่นเป็นแผ่นบางๆ เพื่อเวลาใส่ลงไปในน้ำซุปร้อนๆ ก็จะสุกพอดีค่ะ มีทั้งเนื้อปลา 鱼肉 เนื้อไก่ 鸡肉 เนื้อวัว 牛肉 เนื้อหมู 猪肉 แล้วก็ยังมีไข่นกกระทาดิบนะคะ 鹌鹑蛋 แล้วก็ยังมีพวกเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกอย่างเช่นเนื้อไก่สุกฉีกนะคะ หรือว่าเนื้อเป็ด 鸭肉 ในส่วนหัวหรือว่าปีกที่ต้มสุกมาแล้วด้วยค่ะ ส่วนผักอื่นๆนะคะ ก็จะมี 木耳 เห็ดหูหนู ผักดองเค็มนะคะ 咸菜 เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีนะคะ 腰果 白菜 ผักกาดขาวที่หั่นเป็นฝอยๆนะคะ 豆芽 ถั่วงอก หรือว่าจะเป็น 油豆皮 เต้าหู้แผ่นนะคะ ซึ่งหั่นมาเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็ยังมี ต้นหอมนะคะ 葱 姜 ขิง เป็นต้นค่ะ ส่วนประกอบของเมนูนี้มีไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันไปแล้วแต่เราจะสั่งหรือว่าแล้วแต่สูตรของร้านนั้นๆด้วยค่ะ เวลารับประทานนะคะ ให้เราใส่เนื้อสัตว์ที่ยังไม่สุกลงในชามน้ำซุปร้อนๆที่เสิร์ฟมาพร้อมกันก่อนค่ะ จากนั้นค่อยตามด้วยผักต่างๆ และปิดท้ายด้วยเส้นหมี่เซียนค่ะ จากนั้นเรามาคนให้เข้ากันนะคะ ปรุงเครื่องปรุงเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็อาจจะใส่ 辣椒油หรือว่าพริกน้ำมันลงไปเพิ่มได้ค่ะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานชามนี้นะคะ ตัวเส้นก็จะนุ่มๆลื่นๆ คล้ายๆกับอูด้งนะคะ แต่ว่าเส้นเล็กกว่าค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าทำจากแป้งข้าวเจ้าด้วยค่ะ รสน้ำซุปไก่จะหวานๆมันๆเล็กน้อย บำรุงร่างกายดีมากค่ะ ยิ่งรับประทานเวลาอากาศเย็นๆนะคะ ก็จะรู้สึกอุ่นสบายท้องมากค่ะ โดยรวมนะคะ เรียกว่า鲜香的味道鲜香的味道รสชาติหอมกรุ่นกลมกล่อม รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สำหรับกั้วเฉียวหมี่เซียนที่เราซื้อเคยกินที่ปักกิ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้แยกเสิร์ฟแบบที่เราซื้อเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ เวลาสั่งเนี่ยเราจะเลือกใส่เครื่องเนื้อสัตว์หรือว่าผักที่เราชอบได้ ไม่ถึงกับ10 10อย่างแบบเดิมแท้ที่เราซื้อเล่าไปตะกี้เนี้ยค่ะ ราคานี้นะคะก็คิดไปตามเครื่องที่เราใส่ค่ะ ใส่เยอะก็ราคาสูงขึ้นค่ะ บางแห่งนะคะจะเสิร์ฟมาในหม้อดินหรือว่า 砂锅นะคะ ซึ่งเป็นหม้อเก็บความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ รับประทานจนหมดชามนะคะ น้ำซุปก็ยังร้อนระอุ ขนาดอากาศหนาวๆนะคะ สรุปง่ายๆสำหรับเมนูกั้วเฉียวหมี่เซียนนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวหมี่เซียนซุปไก่สไตล์ยูนนานนั่นเองค่ะ เล่าไปเราซื้อก็ท้องร้องไปนะคะ เรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะกั้วเฉียว กั้วเฉียว กั้วเฉียวหมายถึงข้ามสะพานค่ะ คำว่ากั้วแปลเป็นกริยานะคะ แปลว่าข้าม เฉียวหมายถึงสะพานค่ะ กั้วเฉียว ข้ามสะพาน คำที่สองนะคะ 正宗正宗正宗หมายถึงเดิมแท้นะคะ คำที่สามค่ะ 鱼肉鱼肉鱼肉เนื้อปลาค่ะ เนื้อสัตว์อันต่อไปนะคะ 鸡肉鸡肉鸡肉เนื้อไก่ค่ะ 牛肉牛肉牛肉เนื้อวัวค่ะ 猪肉猪肉猪肉เนื้อหมูค่ะ 鹌鹑蛋鹌鹑蛋鹌鹑蛋ไข่นกกระทาค่ะ 鸭肉鸭肉เนื้อเป็ดค่ะ 鸭肉คำต่อไปนะคะ 木耳木耳เห็ดหูหนูค่ะ 木耳คำต่อไปนะคะคำที่10ผักกาดดองเค็มนะคะ จะเรียกว่า 咸菜咸菜咸菜 คำที่11นะคะ 腰果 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 เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ 白菜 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 หมายถึงผักกาดขาวค่ะ คำที่13นะคะ 豆芽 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 คือถั่วงอกค่ะ คำต่อไปค่ะ 油豆皮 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 เต้าหู้แผ่นค่ะ คำที่15 葱 葱 葱 ต้นหอมค่ะ16 姜 姜 姜 คือขิงค่ะ คำต่อไปค่ะคำที่17 辣椒油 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 พริกน้ำมันค่ะ คำที่18นะคะ 鲜香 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 หมายถึงหอมกลมกล่อมค่ะ19นะคะ 味道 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 รสชาติค่ะและคำสุดท้ายคำที่20 砂锅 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 หม้อดินค่ะ กั้วเฉียวหมี่เซี่ยนนะคะเป็นหนึ่งในเมนูเส้นขึ้นชื่อของจีนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเมนูเส้นในจีนยังมีอีกมากมายมหาศาลเลยค่ะเรียกได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกกิน เมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวที่จีนนะคะได้ไม่ซ้ำกันเลยค่ะไว้เราซือจะมารีวิวเมนูอื่นๆให้ฟังในโอกาสต่อๆไปนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังกันเป็นประจำนะคะวันนี้เราซือลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า我们下周再会สวัสดีค่ะ